สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นนะคะ วันนี้นอกเรื่องแคคตัสกันหน่อย เนื่องจากวันนี้นะคะเฟิร์นมีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ลุ้นเพศของน้องอยู่นะคะ น้องในท้องคุณแม่ตอนนี้ทราบเพศแล้วนะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนนะเฟิร์นตรวจ NIFTY นะคะ NIFTY ก็คือการตรวจพวกโครโมโซมนะคะ จะทราบพวกความเสี่ยงการเป็นดาวน์ซินโดรมทราบเพศอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ทราบผลแล้วค่ะความเสี่ยงดาวน์ซินโดรมต่ำนะคะ ก็คือดีมากๆเลยดีใจมากๆนะคะ แล้วก็เพศของน้องเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ มีใครแอบทายว่าเป็นเด็กผู้หญิงบ้างคะ คือมีเพื่อนๆหลายคนเลยนะที่ทายว่าเป็นลูกสาวแน่ๆ เพราะว่าคุณแม่เหมือนจะแบลขึ้นหรือเปล่า แต่งตัวแบลแบลขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คือส่วนตัวเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นได้ลูกชายมาตลอด เพราะว่าฝันเห็นเด็กชายบ่อยมาก ใจจริงก็คืออยากได้ลูกสาว อยากได้ลูกสาวมากนะคะ แต่คือถ้าเป็นลูกชายก็ไม่ติดแบบแปลกใจอะทุกคน เพราะว่าฝันเห็นเด็กชายมาตลอดเลยนะคะ ฝันขนาดว่าโทรไปหาคุณหมอ ถามคุณหมอว่าลูกเป็นเพศอะไรคะ คุณหมอบอกเป็นเพศชาย ภาพอัลตราซาวด์ทุกคน มีไข่คุณแม่ก็เลยปักใจว่าได้ลูกชายมาตลอดนะคะ ปรากฏว่าได้ลูกสาวมาเฉยเลย ก็ดีใจจะได้จับน้องแต่งตัวสนุกสนุกนะคะ ได้เป็นลูกสาวเนาะ แต่จริงๆคิดชื่อผู้ชายไว้ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็คือคิดชื่อลูกสาวไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะให้ชื่ออะไรดี เพราะว่าจริงๆตั้งใจว่าชื่อจะให้คล้องกับคุณพ่อ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงจะให้คล้องกับคุณแม่ คุณแม่ชื่อใบเฟิร์นคุณลูกต้องชื่ออะไรคะทีนี้ฟอร์ฟันก็แบบโคตรยากเลยอะทุกคน ทีนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์การเป็น PCOS นะคะ หรือว่าถุงน้ำในรังไข่หลายใบ คือมีเพื่อนๆทักมาถามเฟิร์นหลายคนเหมือนกันว่าเป็น PCOS แล้วมีน้องได้ไงอะไรแบบนี้นะคะ คือเฟิร์นเป็นโรคนี้มาเกือบ 10 ปีนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายนะคะ คือใช้ชีวิตมาได้ แต่ทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะมีลูกยาก ถ้าเราไม่รีบดูแลรักษานะคะทุกคนPCOS เนี่ยก็คือประจำเดือนขาดหายไข่ไม่ตกมีอาการอยู่นะคะสำหรับของเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นอาการเช่น ขนดกประจำเดือนขาด มีสิวขึ้นตลอดนะคะ คือเนี่ยรอบๆตรงเนี้ยจะไม่หายไปเลยนะคะ จะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าจากแต่งงานมาเนี้ยสักปี 2 ปีเนี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอออยากมีน้องก็เลยไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ให้กินยาปรับประจำเดือนนะคะ ให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ เฟิร์นเคยหายไปนานที่สุดประมาณ 4-5 เดือนนะทุกคน ปีหนึ่งมา2-3ครั้งอะไรแบบเนี้ยแล้วมาทีแบบมาน้อยมากๆนะคะ จริงๆไม่ดีเลยนะโรคเนี้ยเท่าที่อ่านเคยอ่านเจอมามันจะมีโอกาสให้เป็นโรคอื่นๆ ก็เฟิร์นไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอจะให้ยาปรับฮอร์โมนมาทาน ก็จะทำให้ประจำเดือนมานะคะ เฟิร์นจะทานทุกวันที่1ถึง10 หลังจากนั้นประจำเดือนก็มาจริงๆทุกคนสม่ำเสมอขึ้นอาจจะไม่ใช่ว่าเดือนนึงมาครั้ง จะเป็น2เดือนมาครั้งอะไรแบบนี้นะคะ จนมาถึงช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่เฟิร์นเริ่มลดน้ำหนักประกอบด้วยนะคะ ก็คือเฟิร์นอะเคยหนักสูงสุดช่วงที่ผ่านมาถ้าย้อนไปดูคลิปนะ 47 กิโลนะคะทุกคนลดมาเหลือประมาณ 41.5 นะคะเพราะว่าลดน้ำหนักมีส่วนมากๆเลยนะที่ทำให้เหมือนร่างกายเราสมบูรณ์ขึ้นแล้วเหมือนกับว่าไข่มันตกง่ายขึ้นแล้วก็จะเลือกทานอาหารพวกมีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะช่วง 2-3 เดือนแรกๆก็คือบ้าออกกำลังกายมากที่เล่นบ่อยสุดก็จะเป็นฮูลาฮูปแล้วก็วิ่งเหยาะๆวิ่งบนลู่วิ่งอะนะคะก็ช่วยได้นะคะก็เรื่องคุมอาหารชาไข่มุกกับของหวานก็กินปกตินะคะแต่คือส่วนตัวไม่ค่อยแบบกินบ่อยอยู่แล้วประมาณอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งหลักๆเลยคือช่วงเย็นนะเฟิร์นจะงดข้าวจะกินพวกอาหารเป็นกับข้าวเป็นผักเป็นอะไรอย่างงี้นะคะในช่วงเย็นนะคะแต่ช่วงกลางวันช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจัดเต็มนะคะเผื่อใครจะได้ไอเดียไปลดน้ำหนักแล้วกันเนาะก็คือเรื่องลดน้ำหนักนั่นแหละก็สำคัญนะคะที่ทำให้ประจำเดือนมาปกติ พร้อมๆกับกินยาของคุณหมอด้วยนะคะแล้วก่อนที่เฟิร์นจะตั้งครรภ์เดือนหนึ่งอะเฟิร์นไปกินยาตัวนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะคือช่วงนั้นน่ะกินยาปรับฮอร์โมนแล้วประจำเดือนไม่มาประมาณ2เดือน ก็เลยไปหาเภสัชว่ามียาบำรุงอะไรไหมเภสัชก็ให้ตัวนี้มาคือเขาบอกว่าเป็นยาบำรุงเลือดก่อนที่จะแบบบำรุงอยากมีน้องบำรุงเลือดก่อนให้เลือดมาปกติก็ปรากฏว่าไปกินยาตัวนี้นะคะหลังจากนั้นไม่นานประจำเดือนก็มาแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ตั้งท้องนะคะทุกคน
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะยาตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็น่าจะมีส่วนมาจากการลดน้ำหนักการอะไรต่างๆนานาที่เราทำอยู่ด้วยเฟิร์นคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เรื่องนี้จบไปถ้าใครอยากถามรายละเอียดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากเล่านะคะก็คือเรื่อง วันที่เรารู้ตัวเองว่าตั้งท้องรู้สึกเจ็บหน้าอกแบบว่าขึ้นลงบันไดมันจะแบบ รู้สึกเลยว่าเจ็บหน้าอกแล้วช่วงนั้นคือเวลาลงบันไดก็คือไม่ได้เดินลงเฉยๆเป็นพวกแบบกระโดดกระโดดกระโดดลงบันไดทุกคนแล้วมันก็จะแบบเจ็บหน้าอกมากเราก็รู้สึกแปลกๆแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะเมนมาหรือเปล่าเหตุมันเกิดขึ้นว่าตอนนั้นก็ไปกินกุ้งดิบนะคะแล้วทีนี้ท้องเสียแบบว่ามึนๆอ้วกๆอยู่เป็นสัปดาห์ทุกคนแล้วแบบไม่รู้ตัวว่าท้องนะคะจนมีอาการแปลกๆเช่นอยากอะไรที่ไม่เคยอยากมาก่อนนั่งรถไปกับแฟนแฟนถามว่าอยากกินอะไรอยู่ๆเราก็นึกถึงไข่ต้มปกติเฟิร์นก็จะกินน้ำทิพย์ใช่ไหมคะแต่ทีนี้น้ำทิพย์กินไม่ได้ทุกคนต้องไปซื้อน้ำแร่มานะคะกินน้ำทิพย์แล้วแบบจะแบบผะอืดผะอมอะนมอัลมอนด์เมื่อก่อนชอบกินมากคือกินนมอัลมอนด์มาตลอดเลยนะตั้งแต่ช่วงลดน้ำหนักปรากฏว่าพอกินนมอัลมอนด์จะอ้วกทุกคนแปลกเหมือนหนังไทยอะทุกคนเปิดแบบเปิดสำรับข้าวใช่ไหม แล้วรู้สึก แบบเนี้ยทุกคน อู้อย่างเงี้ยแบบจะอ้วกให้ได้ทุกคนคือกลิ่นอาหารเหม็นมากๆนะคะอย่างก็คือลิปมันที่ใช้ประจำทุกคืนอยู่ๆรู้สึกเหม็นขึ้นมาแบบเหม็นมากทุกคนแบบใช้ไม่ได้นะคะเราก็เลยรู้สึกเอ้ยเรามีอาการแปลกๆหรือเปล่าก็เลยไปหาที่ตรวจมาตรวจนะคะก็ขึ้นเป็นขีดสีแดงเข้มเลยนะคะตั้งครรภ์ได้6สัปดาห์แล้วสิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคนหลังจากตรวจเจอว่าท้อง ทุกอย่างที่อาการที่เป็นมาก่อนหน้าคือหายไปหมดเลยทุกคนหายแบบหายสนิทเลยนะคะ ทั้งอาการอ้วกอาการมึนอาการแพ้เหม็นอะไรทุกอย่างไม่มีอีกเลย กลายเป็นว่าไม่แพ้อะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็กินเก่งมากๆนะคะ จนถึงตอนนี้เกือบ4 เดือนแล้วก็ยังไม่แพ้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยากให้เรารู้หรือเปล่าว่ามีเขาอยู่ในท้องเราแล้วนะทำให้เรามีความผิดปกติไป คุณหมอให้ยาแก้แพ้แก้วิงเวียนมาอะไรเงี้ยเฟิร์นไม่เคยกินเลยนะ เพราะว่าไม่แพ้ไม่มึนไม่อะไรทั้งสิ้นเลยทุกคน ก็นับว่าโชคดีมากๆนะคะอ่ะคลิปนี้ รู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปละ ก็มาเล่าประสบการณ์เท่านี้นะคะทุกคนใครอยากทราบอะไรใครมีคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมารวบรวมตอบให้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย